วัสดีครับ อู้ HIMSANAM เจอเจอกันครับ ตั้งแต่ อี พี นี้เป็นต้นไปก็คงจะเอาเรื่องของการเตรียมทีมของแต่ละสโมสรของแต่ละทีมที่อยู่ในโซนเหนือนะครับ มาอู้มาเล่ามาคุยให้ฟังนะครับว่าช่วง pre-season แบบนี้นะครับ แต่ละสโมสรนั้นมีการอัปเดตนักเตะจะใดพ่อง ไม่ว่าจะเป็นไทยลีกหนึ่ง ไทยลีกสอง ไทยลีกสามนะครับ ก็ติดตามกันได้ครับช่วงวันสุดสัปดาห์ ซึ่งใน อี พี แรกนี้อยากจะอู้ถึงไทยลีกสาม เพราะว่าตอนนี้ถ้าดูโดยสถานการณ์แล้วเนี่ยยังบ่าชัดเจนเลยนะครับจากทางไทยลีกว่าหน้าตาของไทยลีกสามเนี่ยจะออกมาเป็นจะได จะเริ่มแข่งขันเมื่อใดนะครับ อันนี้ก็ยังมาหันว่าจะไดเตื้อ รวมไปถึงผู้ที่รับผิดชอบนะครับสำหรับการแข่งขันจะเป็นไผนะครับ ที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ว่าจะเป็นกลุ่มจากตังสยามสปอร์ตจะลงมาจับเรื่องฟุตบอลไทยลีกสามก็ดูเหมือนยังบ่ชัดเจน สปอนเซอร์ที่จะเข้ามานะครับ ล่าสุดก็อาจจะเป็นตัง พี ที ที นะครับ หรือว่าปตท แต่ก็คงต้องรอดูว่าชัดเจนใช่ไหม <laughs> ครับ และที่สำคัญก็คือการแบ่งโซนต่างๆ จำนวนทีมในแต่ละโซนในแต่ละกลุ่มจะเป็นจะใดนะครับ เหมือนเดิมไหม หรือจะมีการเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าดูหรือเดานะครับ จากการทอดเวลามาเมินขนาดนี้ จะไปพลิกอะหยังทันทีคงลำบากนะครับ จะไปเพิ่มทีมก็คงจะยาก เพราะฉะนั้นเชื่อว่าทรงน่าจะเหมือนเดิมนะครับ ก็คือแบ่งเป็น หก โซน แต่ละโซนก็จะมี สิบสอง ทีมนะครับ แต่ที่สำคัญคือทีมในโซนเหนือนะครับ หน้าตาจะออกมาเป็นจะได เพราะว่าถ้าดูแล้วเนี่ยจากฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยมีทั้งหมด สิบเอ็ด ทีมนะครับ จริงๆมันควรจะต้อง สิบสอง นะครับ แต่ด้วยความที่น่านเปิ้นพักทีมก็เท่ากับว่าเหลือ สิบเอ็ด แล้วพอจบฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อ การเปลี่ยนแปลงที่มันมีก็คือว่ามีตังพะเยานะครับ ลงสีพะเยา เอ่อ ขอให้ครับ ลงสีแม่ใจ ธนโชติวัฒน์พะเยาเนี่ยเปิ้นพักทีม รวมไปถึงยังทางด้านของกงไกรลาศ ฉะนั้นเรื่องของโควต้าของทีมในโซนเหนือเนี่ยน่าสนใจนะครับ ว่าจะออกมาเป็นแบบไหนจะได้ ที่แน่ๆตอนนี้เนี่ยเชียงใหม่ เอฟ ซี ตกคลับไลเซนซิ่งในไทยลีกสองก็มาเล่นในไทยลีกสามเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนทีมที่ขึ้นชั้นมาด้วยสิทธิ์ของการเป็นแชมป์เซมิโปรนะครับ อย่างชาติตระการซิตี้ก็ขึ้นมา เพราะฉะนั้นในส่วนของโควต้าในทีมโซนเหนือถ้ายังคงเป็น สิบเอ็ด ทีมนะครับ ตอนนี้ก็เท่ากับว่า สี่แควก็น่าจะยังคงอยู่ แล้วก็รวมไปถึงถ้าจะเป็น สิบสอง ทีมนะครับรองแชมป์ของเซมิโปรนะครับก็คือทีมจากเจียงไฮ้ ที เอส ซี นะครับก็น่าจะขึ้นมาให้มันครบสล็อตเป็น สิบสอง ทีมนะครับซึ่งอันนี้ก็คงต้องดูรายละเอียดว่าจะเป็นจะอี้แต่แต่ก่อเพราะมันมีเรื่องของ club licensing เข้ามาเกี่ยวข้องตัวนะครับว่าทุกทีมที่จะเล่นเนี่ยจะต้องผ่าน club licensing เท่าที่ติดตามข้อมูลในเชิงลึกแล้วเนี่ยเห็นว่า ซี แคว ทำ club licensing รอไปแล้วคงจะเข้าใจว่าน่าจะมีโอกาสในการเล่นต่อนะครับที่จะอยู่ต่อในไทยลีกสามโซนเหนืออ่ะอันนี้ก็คือภาพรวมล่าสุดกันแล้วกันเนาะเพราะว่าจริงๆยังมีแหมแหมหลายประเด็นนะครับที่เราคงต้องติดตามความชัดเจนคงต้องเร็วๆนี้แหละนะครับ <laughs> เพราะว่าถ้านับดูแล้วเนี่ยการแข่งขันตอนนี้ไทยลีกหนึ่งไทยลีกสองก็ออกมาแล้วเนาะว่าจะแข่งขันช่วงต้นเดือนสิงหานั้นถ้าตามไทม์ไลน์ที่เคยเป็นหรือปฏิบัติกันมาเนี่ยไทยลีกสามโซนเหนือหรือว่าโซนอื่นๆตัวก็แล้วแต่เนี่ยคงต้องแข่งขันในช่วงเดือนกันยานะครับนี่ก็เหลือเวลาแหมมานักแล้วนะครับเพราะฉะนั้นความชัดเจนคงจะต้องออกมาเร็วๆนี้อย่างแน่นอนและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องของอู้ HIMSANAM ใน อี พี แรกครับเดี๋ยวโอกาสต่อๆไป อี พี ต่อๆไปก็คงจะเอาเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับในแต่ละสโมสรของทีมโซนเหนือทั้งไทยลีกหนึ่ง สอง สามมาเล่าให้ฟังวันนี้อู้ HIMSANAM ลาไปก่อนสวัสดีครับ